สวัสดีครับนายแพทย์กลวัช เหล่าใจศรีนะครับ ศัลยแพทย์ตกแต่งและผู้บริหารประจำ DRK Plastic Surgery นะครับ วันนี้ก็วันพุธกลางสัปดาห์เนาะก็มีเรื่องอยากจะเล่าให้ฟังกันนะครับ พอดี เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับไปศิริราชเนาะก็ได้มีโอกาสเรียนรู้นะครับ CME นะครับ Continuous Medicine นะครับ Education คือการศึกษาต่อเนื่องทางการแพทย์นะครับเนาะ ก็เลยอยากจะมาเล่าเรื่องนี้พวกนี้ให้เราได้ฟังกันแบบเข้าใจง่ายๆเนาะก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่พบบ่อยนะครับ แต่พบได้เรื่อยๆ นะครับ คือการสร้างศัลยกรรมใบหูใหม่นะครับ ภาษาอังกฤษคือ total auricular reconstruction reconstruction คือสร้างใหม่ auricular แปลว่าหูนะครับ total คือสร้างหู ใบใหม่ทั้งหูเลยนะครับเนาะ ก็ให้ความเห็นส่วนตัวนะครับว่างานสร้างใบหูใหม่เนี่ยสำหรับผมเนี่ยส่วนตัวผมเองเลยนะครับ เป็นงานศัลยกรรมตกแต่งที่ยากที่สุดชิ้นหนึ่งเลยนะครับเนาะ ก็ก่อนอื่นนะครับ ก่อนไปเริ่มไปฟังกันนะครับอย่าลืมไปกดไลค์กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งกดแจ้งเตือนนะครับ กดทุกอย่างเท่าที่กดได้ให้กับ DRK Channel ของเราด้วยเนาะ อ่ะไปดูกันในเนื้อความเลยคำว่า total ear reconstruction หรือ total auricular reconstruction เนี่ยความหมายมันคืออะไรนะครับ ความหมายคือการผ่าตัดสร้างใบหูขึ้นมาใหม่เลยนะครับ ทั้งใบเลยนะครับเนาะมากน้อยแล้วแต่ความรุนแรงของตัวโรคที่มานะครับเนาะก็อันนี้พูดถึง ใบหูนะครับที่มองเห็นจากภายนอกนะครับ ไม่ได้พูดถึงการได้ยินนะครับ ซึ่งเป็นอีกหน้าที่หนึ่งนะครับเนาะอาจจะต้องใช้เครื่องช่วยฟังหรืออะไรก็ตามซึ่งคุณหมอทางด้านหูคอจมูกจะเป็นผู้ดูแลนะครับเนาะส่วนการสร้างใบหูใหม่นะครับ ก็มีตั้งแต่เป็นน้อยนะครับ จนอาการมากขึ้น อย่างเงี้ยเลยแต่ติ่งหูหรือหูมันหุบลงนะเหลือแค่ติ่งแค่นี้เองนะครับ การสร้างใหม่ก็จะเป็นความลำบากยากขึ้นตามลำดับ นะครับ คำถามคือใครบ้างที่ต้องการศัลยกรรมสร้างใบหูใหม่นะครับ รูปที่ให้ดูเมื่อกี้คือเป็นมาตั้งแต่กำเนิดนะครับ ที่เราเจอส่วนใหญ่ก็คือ Microtia Microtia ก็คือหูเล็กนะครับ แปลเป็นไทยได้ว่าดังนั้นนะครับ หรืออีกโรคหนึ่งที่เจอบ่อยนะครับคือ hemifacial microsomia hemi แปลว่าครึ่งนะครับ facial แปลว่าหน้า microsomia คือมันเล็กลงนะครับ ส่วนใหญ่พวกเนี้ยกระดูกหน้าตามันเล็กลงด้วยนะครับ รวมทั้งหูด้วยนะครับเนาะก็มักจะเล็กลงด้วย กับคนที่กลุ่มที่ 2 ที่ต้องการศัลยกรรมการสร้างใบหูใหม่คือผู้ที่ประสบอุบัติเหตุนะครับ อุบัติเหตุหรืออาจ ได้รับการบาดเจ็บนะครับใดๆก็ตามนะครับ หรือจากการชกต่อยอะไรก็ได้นะครับ สมัยผมหนุ่มๆเนี่ยเจอเคสหูขาด โดนมีดฟันนะครับเนาะก็คือทะเลาะวิวาทกันนะครับแล้วฟันหูขาดก็ต้องสร้างให้เขาใหม่ แล้วก็แบบที่ 3 คือมะเร็งที่เกิดขึ้นบริเวณนี้นะครับ ซึ่งจะต้องตัดใบหู ทิ้งไปด้วยนะครับ ก็ต้องสร้างใบหูขึ้นมาใหม่นะครับ ทีนี้ถ้าเราจะสร้างเนี่ยหลักคิดก็คืองี้มันต้องมีโครงให้มันก่อนคือ framework เสร็จแล้วก็หาอะไรไปห่อนะครับวันนี้เราจะคุยถึง framework ที่เราจะใช้ว่ามันเป็นอะไรนะครับนั่นคือส่วนที่ยากที่สุด framework ที่ใช้ก็จะมี2แบบนะครับก็คือ autologous กับ alloplastic autologous ก็คือใช้เนื้อเยื่อเราเองนะครับตำแหน่งที่ดีที่สุดที่เราใช้ก็คือกระดูกซี่โครง นะครับเนาะก็เป็นที่ยอดนิยมเลยเป็น standard นะครับเพียงแต่ว่าถ้าทำอายุน้อยไปเนี่ยซี่โครงไม่พอทำอายุมากไปซี่โครงก็มีหินปูนมาเกาะและก็ไม่เหมาะที่จะดัดมาเป็นรูปร่าง อีกแบบนึงเลยคือเป็น alloplastic ก็คือเป็นวัตถุสังเคราะห์เลยนะครับในที่นี้ก็คือพวก Medpor เป็นต้น ข้อง่ายของพวกนี้คือมันไม่ต้องไปเอาซี่โครงนะครับมันก็เอาขึ้นมาวัดแบบเทียบกับอีกข้างหนึ่งก็ สร้างได้เลยนะครับเนาะ สุดท้ายคือที่สรุปณความรู้ณปัจจุบันเนี่ย ไม่เบอร์1ก็เบอร์2เนี่ยไม่มีความแตกต่างกันนะครับขึ้นกับความชำนาญของแพทย์ นะครับข้อดีข้อด้อยก็ต่างกันครับข้อดีของนี้ของข้อที่1ก็คือว่าเป็นของเราเองนะครับนะข้อด้อยคือมันต้องมีแผลอีกที่หนึ่งอาจจะต้องทำหลาย stage หลายขั้นตอนกว่าจะเสร็จนะครับเนาะแล้วก็ ต้องมีอายุประมาณที่เหมาะสมนะครับในขณะที่วัสดุสังเคราะห์เนี่ยนะครับ การจะไปรื้อร่างกายส่วนอื่นเพื่อเอามาเอาซี่โครงมาทำมันก็ไม่ต้องมีนะครับแต่ข้อด้อยคือมันมีโอกาสที่จะเกิดผลแทรกซ้อนได้ ซึ่งส่วนที่เจอก็เหมือนเราใส่ซิลิโคนจมูกเหมือนเราใส่ซิลิโคนเต้านมคือมันมีโอกาสทะลุได้ เอียงได้ผิดรูปร่างได้นะครับเนาะ ทีนี้มาให้ดูรูปนะครับใช้ autologous ก็ใช้ ซี่โครงเรานะครับเนาะหูก่อนผ่าเป็นแบบนี้ หลังผ่าขึ้นไปแบบนี้นะครับแล้วก็มันต้องมีหลาย stage นะครับ เอาซี่โครงมานะครับมาปลูกถ่ายพอปลูกถ่ายติดแล้วนะครับอาจจะ6เดือนไปแล้วนะครับก็ยกใบหูให้มันออกจาก ศีรษะนะครับแล้วก็หาหนังอะไรไปรองด้านล่างนะครับเนาะประมาณนี้จะเห็นว่าซี่โครงเนี่ยใช้เยอะมากเลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเด็กตัวน้อยเนี่ยซี่โครงไม่พอแน่ ส่วนอีกแบบนึงคือเป็นแบบ synthetic framework นะครับก็คือเป็น เหมือนซิลิโคนสำเร็จรูปแบบว่างั้นเถอะนะแต่อันนี้มันเป็นวัสดุที่เรียกว่า Medpor เอามาวางเป็นรูปร่างใบหู ผลลัพธ์ก็ไม่ต่างกันนะครับเนาะก็แล้วแต่หมอที่ชอบแล้วแต่คนไข้ prefer นะครับเนาะแต่ผลข้างเคียงก็ มีในแต่ละแบบที่ไม่เท่ากัน ทีนี้ในคำถามคืออายุเท่าไหร่ถึงจะทำดีนะครับก็ จริงๆ 5-6 ขวบเนี่ยหูก็ได้ขนาดปกติเท่าผู้ใหญ่แล้วนะครับ หูนี่เป็นอะไรที่5-6 ขวบเนี่ยคือขนาดเท่าผู้ใหญ่แล้วฉะนั้นตั้งแต่5ขวบขึ้นไปเนี่ยสามารถทำใบหูได้แต่ประเด็นคือถ้าเราจะใช้ซี่โครงทำ นะครับซี่โครงมันต้องมีมากพอเพราะฉะนั้นอายุที่เหมาะสม ที่ดีที่สุดคือ10ขวบนะครับแต่10ขวบเนี่ยต้องเป็น10ขวบ นะครับที่มีความพร้อมนะครับทั้งด้านร่างกายแล้วก็จิตใจด้วยนะครับเนาะจิตใจก็พร้อมด้วย ถ้าเด็กกว่านี้ซี่โครงก็ไม่พอถ้าแก่กว่านี้นะครับซี่โครงก็มีหินปูนมาเกาะมันก็จะดัดเป็นรูปร่างอย่างที่เราต้องการไม่ได้นะครับ ถ้า10ปีคือ10ปีที่ดีที่สุดนะครับ คำถามคือเทคนิคไหนดีที่สุดนะครับอันนี้ผมขออนุญาตไม่ลงรายละเอียดเนาะก็เอาเป็นว่า สำหรับผู้ชมทั่วๆไปอ่ะมีหมอในโลกเนี่ย3คนที่ทำมาเยอะมากๆ แล้วก็เซตเป็นโปรโตคอลที่น่าสนใจเนาะมีดรเบรนท์นะครับจากอเมริกา ดรนากาตะจากญี่ปุ่น และดรเฟอร์มินจากฝรั่งเศสนะครับ ที่นิยมที่สุดนะครับ ที่พวกผมเรียนรู้กันก็คือนากาตะนะครับเฟอร์มินก็รองลงมาเนาะ ประมาณนี้นะครับเนาะก็ให้ดู case study กันนะครับเนาะ จากหูผิดรูปเล็กน้อยนะครับ ก็สร้างใบหูใหม่ได้ด้วยการใช้ซี่โครงตัวเอง นะครับหรือแบบนี้นะครับเป็น hemifacial microsomia เนาะ ก็สามารถสร้างหูใหม่ขึ้นมาได้นะครับเนาะจะเห็นว่าความผิดปกติของใบหน้าส่วนอื่นมันก็มีด้วย อาจจะไม่ใช่หูที่สมบูรณ์แบบนะครับ แต่ก็เป็นหูที่ดีที่สุดที่เป็นหูของเขาเองนะครับ จบแล้วนะครับนะ สรุปสุดท้ายนะครับ การสร้างใบหูใหม่นะครับ เหมาะกับใครนะครับหนึ่งเหมาะกับคนที่มีปัญหาหูผิดรูปมาตั้งแต่กำเนิดนะครับ อาจจะจาก microtia หรืออาจจะจาก hemifacial microsomia อาจจะจาก Treacher Collins syndrome ก็ได้นะครับเนาะอันที่2เนี่ยหูที่สูญหายไปสูญเสียไปจากอุบัติเหตุนะครับ อันที่ 3 คือเป็นมะเร็งเกี่ยวข้องกับบริเวณหูเนี่ยครับที่ต้องตัดทิ้ง คำถามคือตัดทิ้งไปแล้วเนี่ยเราจะใช้ framework แบบไหนระหว่าง autologous กับ framework สำเร็จรูปนะครับเนาะก็มีทั้ง 2 แบบนะครับ ก็ยังไม่มีข้อสรุปนะครับ แล้วแต่ความชำนาญของแพทย์และแต่คนไข้เลือกใช้อะไร นะครับ ผลข้างเคียงของมันก็มีในแต่ละอย่างที่ไม่เหมือนกัน ผลข้างเคียงของการเอาเนื้อตัวเองก็คือว่ามันต้องผ่าอีกตำแหน่งหนึ่งแล้วก็มีstage ในการผ่ามากกว่า1ครั้งนะครับเนาะส่วนไอ้วัสดุสังเคราะห์ข้อดีก็คือมันไม่ต้องเจ็บตัวที่อื่นนะครับ ข้อด้อยคือมันก็จะเป็นปัญหาเหมือนซิลิโคนจมูกนะครับเหมือนซิลิโคนเสริมหน้าอกนะครับมีโอกาสเอียงเบี้ยวทะลุได้เช่นกัน นะครับและอายุที่ดีที่สุดก็คือ 10 ขวบนะครับแก่กว่านี้ก็แข็งไปอ่อนกว่านี้กระดูก อ่อนก็ไม่พอ นะครับแล้วก็ในโลกนี้ก็มี 3 authority ที่น่าสนใจคือดรเบรนดรนากาตะ แล้วก็ดรเฟอร์มินนะครับเนาะชอบแบบไหนก็คุณหมอก็ทำแบบนั้น นะครับเนาะก็หวังว่าวันนี้ฟังแล้วได้ความรู้กันนะครับ คุณหมอมาฟังก็ได้brief สั้นๆ CME ที่ผมไปเรียนมาเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว นะครับสุดท้ายนะครับก่อนแยกๆกันไปขออนุญาตฝากนะครับ DRK Collagen Peptide 100%ไว้ในหัวใจพวกด้วยนะครับ 1 ช้อนต่อวัน บำรุงผิวได้ดีมากๆเลยนะครับ2-3ช้อนต่อวันบำรุงกล้ามเนื้อกระดูกข้อต่อได้ดีมากๆเช่นกัน สำหรับสัปดาห์นี้ ประมาณนี้ก่อนนะครับก็อย่าลืมไปกด ไลค์นะครับ กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็สั่นกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้กับทีมงาน DRK ของพวกเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันในสัปดาห์หน้านะครับ สวัสดีครับ